ก็ได้กินหลาย เดินกินได้กินหลาย กินได้กินทุกอย่างสะเดา
เอาผู้ใดกินอ่ะผู้ใดกินแล้วเด้อ
กินจะเลี้ยงเรา
กินไม่หมดแล้ว
ไปเรื่อยๆบริษัทจอดใจ ไปเรื่อย
หมอไก่เด้
เลี้ยงลุกขึ้นไหมถูกไหม เพราะว่าย้ำภาคไปดิเช่นอย่างนี้
ไว้ก่อน
เป็นของเด่นมันก็สนิทกัน
เอาผู้วางได้ไหม
ทางนู้นครับ หัวโต๊ะ
มียศมีอะไร
ครับขอบคุณครับขอบคุณก็แม่เมลอนครับ แม่มันเพยครับขอบคุณครับ ได้แล้วครับขอบคุณแม่หนูครับ
บ่ตายบ่กินบ่ได้แล้วบ่ตายสิ
แล้วไหนก็ตายไม่ได้ยังกินไหม
ดีมาก
กินรอบมือเนี่ย
มาจากแคนาดา มาจากพัทยา ผมยินดีมีทุกคนรู้จักกัน
ผมมีเมีย
ครับขอบคุณหลาย
ผมมีเมียชื่อกมลสัน
ๆผมมีเมียชื่อกมลสัน
นั่นน่ะ
มาทุกปีมาอยู่4 เดือน
ผมมาทุกปีนะ
มาอยู่4 เดือน
ชุมนุมชุมแพวิทยา 2512 ซึ่งเพื่อนๆทุกคนก็ทราบดีว่า วันนี้ที่เรานัดกันมาเนี่ยก็คือวันที่ 2 กุมภาพันธ์ นะครับ เพื่อนๆที่รักทุกคนครับ ตอนแรกนั้นท่านประธานสว่างก็จะวันที่ 1 แต่วันที่ 1 ถูกวันเลือกตั้งพอดี นะครับ ก็เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้ วันนี้ทุกคนก็มาด้วยความสุข อิ่มเอิบ และมีความพอใจเป็นอย่างยิ่ง โดยแม่สังวานวันนี้ก็ลินเลดเดเบิลแล้ว ท่านเพื่อนๆที่รักทุกคนครับ ขอใช้เสียงนี้นะครับขอบพระคุณ ด้วยความเคารพจริงๆว่าเพื่อนทุกคนที่มาวันนี้เนี่ย นะครับประมาณ50กว่าคนผู้ติดตามด้วย นะครับ ก็อย่างเช่น แม่กมลสันแม่ป้อมนะครับเดินทางมาจากแคนาดา1 เดือนแล้วนะครับมารอพบเพื่อนมีความภูมิใจมาก2 เดือนแล้วนะครับก็เห็นวันนี้ก็มีความสุขจริงๆเพราะว่าเรามาเจอกันที่บริเวณที่มีความสุขบรรยากาศ ขออนุญาตก๋วยจั๊บที่บ้านเพื่อนตุลนะครับที่ร้านอาหาร แต่ไม่เห็นท่านสจสิทธิศักดิ์ มาไม่ทัน แต่มาไม่ทันมาเจอที่นี่ก่อนเพื่อน <laughs> รู้จักดีนะครับด้วยความเรียบร้อยเป็นอย่างดียิ่ง ท่านเพื่อนๆที่เคารพทุกคนครับ ก็ ขอแสดงความยินดี กับทุกๆคนที่ได้มีโอกาส นะครับอายุ 70 ก็จะแจกเรียกว่าอะไรนะ ลิปมันลิปมันแก้หนาว ครับลิปมันไม่มีสีนะ ทาปากดีว่าอย่างนี้กับคุณบ๊อบครับเพื่อนๆครับปรบมือให้แม่กมลสันกับโรเบิร์ตบ๊อบหน่อยครับครับขอบคุณนี้นะครับ
บอกถ้าแจกของขวัญเลยที่คือคนแต่งงานกูบอกต้องหอมแก้มเหมือนก่อนบ่
<laughs> เป็นกำลังใจจากแคนาดา นะครับของที่มานี้มาจากอังกฤษนะครับมาจากอังกฤษมาจากอังกฤษกับบ๊อบนี่ก็ดีใจเหลือเกิน นะครับเป็นไลน์มาบอกว่าต้องการพบกับเพื่อนๆรุ่น 2512 ที่เชียงคานวันนี้ สิ่งหนึ่ง ซึ่งเรามาเชียงคานนี่เพื่อนๆก็อยากจะไปเห็นแก่งคุดคู้ นะครับแม่หนูใหญ่อยากไปเห็นแก่งคุดคู้อยากไปเห็นแม่น้ำโขงนะครับแม่สมคิดสุรเสียงก็อยากจะไปดู วันนี้ก็ถือว่า ก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้แต่ผมเอง มีกลอนบทหนึ่งที่จะนำเรียนให้เพื่อนทุกคนได้ทราบก่อนที่จะได้ฟังกลอนบทนั้นเรามาร้องเพลงกันก่อน นะครับเพื่อความสุขนะครับกับแฟนก็มาอยู่ที่นี่มาทุกปี นะครับมาทุกปีมาทุกครั้งที่เรามาจัดสังสรรค์ซึ่งกันและกัน อันนี้เพื่อนๆที่มาใหม่ก็พันโทอุดมศรีเงินนะครับ เดี๋ยวจะร้องเพลงนะครับโอเคนะครับในจังหวะตรงนี้นะครับบรรยากาศในความสุขการสังสรรค์ซึ่งของเราวันนี้ ก็จะมีการร้องเพลงอ้าวกติกามีอยู่ว่า คนหนึ่งได้ร้องเพลงเดียว ใครก็ได้จะเป็นผู้ติดตามก็ได้ หรือแต่ร้องเพลงเดียวเราจะมีคณะกรรมการตัดสินให้ว่าคนไหนได้รางวัลที่1ที่2ที่3และนิรัตน์นะครับรางวัลที่1นั้นเป็น 2,500 รางวัลที่1รองชนะเลิศอันดับ1นั้นเป็น 1,500 และรองชนะเลิศที่2เป็น 1,000 รางวัลที่3ก็เป็น5
หัวใจเกินร้อย แต่มีปมด้อยเรื่องแฟน จึงข้ามพรมแดน ความเหงาเดิมๆบ่ได้ สร้างฝันมาตามลำพัง ได้เพียงเส้นทางวาดไว้ เพียงครึ่งฝันมีคู่ใจ สร้างเองบ่ได้ดอกนา เหมือนคนบนฟ้า ท่านคงรู้ว่าบ่ไหว กลัว พบหน้า เดินไกลในวันสับสน ให้คนจนจนสบตา ความให้บ่ใช่การค้า แต่เกรงว่าบอกฮักกัน อีกครึ่งทาง
ถึงโลกเวียนหมุนขออย่าให้คุณลืมได้ บรรจุถ้อยคำหวานซึ้งซึ่งกลั่นจากดวงฤทัยให้คนอาลัยเคลิ้มฝัน ขอฝากเทวันชั้นฟ้า
เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ช้ำทรวงเจอแต่คน คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ ขออีกอย่างต้องโสดนะคะ มีแฟนก็ไม่เอารักเขาก็ไม่ดีมีไม่เท่านี้โปรดจงเสนอ
อ้อมแขนของฉัน คอยสัมพันธ์ รักอันตราตรึง คอยวันสุดซึ้ง จากดวงใจ ที่จริงจังมั่นคง
เสมือนดวงตา คำนี้น่ารักจัง เหมือนบทเพลงความซึ้ง ฟังครั้งหนึ่งไม่พอ อยากฟังซ้ำฟังต่อ สักหมื่นหมื่นครั้ง
เลยอยากมาเป็นเคยไทยเลยแนว อยากได้นอได้แนว คนขาวขาวคำเบามวนมวน อ่อนซ้อนงามฟ้อนขบวน เพื่อนเอ่ยไม่ตีเชิญชวน แก้มนวลนวลส่งยิ้มพิมพ์ใจ ดอกไฟงาวสาวงาม สาวเลยใจดำจากกำไม บอก ฮักแล้วฮักเลยตามเลย หากแม้ลงเอ่ยฝันฝากอยากเดินควงแขน ผู้เรือผู้หอ วันบอกขอสอจำต้องลาคนดี หนุ่มใจขาวใจเหงา
ฝากสัมพันธ์นักแน่น ยังจำได้ไหมแฟนที่ตามจีบน้องต่างก็มองตากัน นั่งดูหมอลำ พี่กายไอ้ท่านซื้อเสือพี่กายไอ้ท่านซื้อเสือกับผ้าถุงฟังน้องสองต้องเก็บกระโปรงสี
โอเค
I wanna give. I've been a miner for a heart of gold. This expression I never give that keep me searching for a heart of gold. And I'm getting.
มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาค้นในรินชา ที่ผิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี
ตั้งแต่เป็นสาวไกลๆหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนละฝันหล่นละตั้ง5-6 ที ตกใจตื่นตอนตี 4เสียดายจัง
ความคิดแล้วก็หยุดลงปั๊บก็หมุบมาประหนุบดับแล้วเขาจับเขาจี
ตกใจตื่นมาเสียนี่ เสียดายจัง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยารุ่น12จะเล็กจะโตเราไม่เคยทิ้งกัน เพื่อนเราเป็นครูหมู่เราเป็นตำรวจ เป็นพยาบาลเป็นทหารเป็นนักบวช ไม่อยากจะอวดหรอกเป็นด็อกเตอร์ก็มี คำต่อไปบอกว่าอยู่องค์การการค้าห้างบริษัท บ้างก็เป็นปลัดบ้างก็เป็นผู้ค้าขาย อีกสิ่งหนึ่งซึ่งเราไม่เคยลืมกันก็คือหลายคนด้นด้นไปแสนไกล ฟุตฟิตโปรไฟล์ทางไลน์ก็เพื่อนกัน ใช่ไหมป้อม ผมบรรยากาศตรงนี้ผมถึงเข้าใจคุณป้อมไปอยู่ต่างประเทศ และอีกยังมีบทกลอนต่อไปว่าขวัญใจชุมแพวิทยาเพื่อนกันตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กจนโตศิษย์ชุมแพวิทยารุ่น12จะเล็กจะโตเราก็ไม่เคยทิ้งกัน สิ่งหนึ่งซึ่งเราจำไม่ได้ก็คือเพื่อนอบต เพื่อนสจ เพื่อนสท เพื่อนผจก ผู้จัดการน้อยผจกนะครับ
สัญจรจากดอนเจดีย์สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่า นักร้องคนซึ้งที่ชื่อสายันสัญญาเป็นเด็กบ้านนอกคอกนาเสียงโชคชะตามากับเสียงเพลง
น้ำลุยโคลนหาปูหาปลาจำได้ติดตาแต่เล็กจนโต แทบร้องไห้โฮ เสียดาย การดา ได้ข่าวว่าสาวไปบวชเป็นชี สูญเสียความดีที่น้องเมินหน้า
จนหัวใจ ต้องพลากรักไป ภายใต้ ร่มไม้ ของเจ้านี้
ลืม รักที่หลัง ลงฟังกับใจ ฟังฝากให้ใจลมมาลุดี จงลืมรักพี่ อย่ามี หรือดี อะไร วันคืนใดเราไม่เห็นหน้าน้องพี่ก็จ้องดาวเดือนแทนนั่นละนานวลนา ตางามเจ้าเอ๋ยสาวตางามเจ้าเอ๋ย งามงอนทำให้แล้วร้อนเศร้าหมองตัวพี่นี่รักน้องมาไม่ปองเจ้าผู้เดียวไม่แลเลี้ยวบ้างเลย ปองวันคืนใดเราไม่เห็นหน้าน้องพี่ก็จ้องดาวเดือนแทนนั่นละนานวลนาสาวตางามเจ้าเอ๋ยสาวตาเจ้า
ตอนร้องเพลงนี่ที่จะเล่นซักขาวเจ้า ไอ้แม่สาวบ้านแต่ขี่จักรยานแต่ขี่จักรยานเดินจากไปแล้วก็วีวีวีถ้าบุญเขามีคงจะได้เจอกันถ้าบุญเขามีคงจะได้เจอกัน
ถึงโลกเวียนหมุนขออย่าให้คุณลืมได้ บรรจุถ้อยคำหวานซึ้งซึ้งใจ จากดวงฤทัยให้คนอาลัยเคลิ้มฝัน ขอฝากเทวันชั้นฟ้า
เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ช้ำสวงเจอแต่คน คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ เจอคนจริงใจละมีไหม
ความคิดแล้วก็หยุดลงปั๊บหมุบมาประหนุบหนับแล้วเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียนี่
ตี 5ไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไร
ได้เมียยังสาวโบราณกล่าวอย่าไว้ใจ ไปไม่ลองท้อโบราณบอกอย่าเสียใจ ถ้าถูกขโมย
คอยจ้อง หนุ่มๆมิช้า มันต้องจะมา ลิ้มลอง อย่ามัวแต่เมา นั่ง
ไปไม่ลองท้อโบราณบอกจะเสียใจ ถ้าถูกขโมยลักไป
ที่คือพิโรธความรักเช่นนั้นให้โทษ จะไปโกรธโทษรักไม่ได้ ไม่ใช่บุพเพสันนิวาสแน่ใจ รักจึงได้ แรมรา เป็นบุพเพสันนิวาสของเราชาวชุมแพวิทยา 2512 ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก คุณธนเดชเจ้าของสวนอาหารครับ แม่กองศิลป์ครับเต้นหน่อย บรรยากาศของมีความสุขเบาหวานก็จะลดลง
อยากรักแม่ไม้อยากปลอบใจคนดี กี่เดือนกี่ปีดูสวยสุพีไม่เสริมจะดูยงอนงงามจริงงามพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างริมฝีปากบางบางน่ารักเสียจังแม่ไม้
แม่ไม้ต้องอกตรม คืนคมในอุรา เจอรักที่ไม่จริง แล้วทิ้งจากลาจะมีชายใดเล่านาจะซับน้ำตาแม่ไม้
คนดีที่เป็น เมื่อเย็นใจตั้งตาโต ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจ ผัวใหม่เป็นโก ตกเย็น นั่งนั้นโช ก็ยังไม่นั่งลืมพี่ชาวนา แม่ผูกไข่ไก่ลง
รักเธออยู่แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่เธอรู้ดีส่งยิ้มให้ก่อนส่งยิ้มให้ก่อนส่งยิ้มให้หล่อนแล้วก็ไปนอนฝันดี
ยอดนี่แหละคือเสียงจอมคำดีอ่อนครับ
มาอยู่ศรีวิไลเลือเฟ้อต้องแลกกับเงินเหลือชีวาบริการเพิ่มพลังให้รถราเขา ว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน
กับโคศก <laughs> ไม่เป็นไร เรามาอยู่ด้วยกันเรามีความสุขด้วย วันนี้แม่สังวานพ่อนิรัตน์แก้วสิริบัณฑิต และกรรมการกลางที่อยู่ข้างนอก มาเอา ชมเชยรางวัลตัวนี้เรียนเชิญท่าน เพิ่มขึ้นจากรางวัลที่เราไม่ได้ว่ามา เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการท่านผู้จัดการนิรัตน์แก้วสิริบัณฑิตมอบให้ พันโทอุดมศรีเงิน โอ้ถ่ายภาพด้วยถ่ายภาพอยู่ ขอบคุณมาก
เป็นยังไง
ถ่ายบรรยากาศ
พูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อย
ในขณะนี้กำลังจับภาพนะครับ มีแต่คนสวยๆหล่อๆชู2 นิ้วนะครับเป็นง่ามเลยนะครับ
วัยรุ่นค่ะวัยรุ่น
หนึ่งสอง
ชี้บนฟ้า
ได้บ่ได้แล้ว
ได้แล้ว
เอาสองมือทางเทิง
เดินทางปลอดภัยนะคะ
I love you I love you ปรึกษากันอยู่ที่ก็อยากได้ ลูกชายเพิ่นที่ขึ้นเรือที่บ่ลงเรือที่มาอยู่นี่ลูกชายกัปตันน่ะ
ยิน อย่าลืมกึบกึบ
เวลาน้ำห้อนมันบักเดดว่าโอ้บักแดงว่าต้อง พ่นเลาะๆเลาะๆ
เร็วเร็วเร็วเปล่านั่งเขาอยู่ไหน
แยกกันแยกกัน
มามามาแอวนางมา
แย่แย่